ทางด้านของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เชิญชวนประชาชนร่วมโครงการอุปสมบทหมู่เพื่อส่งเสริมให้ศึกษาหลักธรรมและสืบสานพระพุทธศาสนาค่ะ นายกนกแสงประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าเพื่อเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมกับหลายองค์กรเช่นคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ร่วมกันจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนจำนวน หนึ่งแสน รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ณวัดที่เป็นศูนย์อบรมประจำอำเภอทั่วประเทศทั้งนี้นะคะเพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นชายแท้อายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สามขึ้นไปไม่เป็นผู้พิการไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคประจำตัวร้ายแรงและไม่ติดยาเสพติดโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dmycenter ดอท คอม หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถึงสาม ค่ะ